สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ มา วันนี้จะมาตัดหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เนี่ยตัดทุกวัน <laughs> ตัดทุกวันก็ถ่ายให้ดูทุกวันเนาะเพื่อนๆ เออ วันนี้จะเอาไปส่งลูกค้านะคะ เออ เอาไปส่งลูกค้า ไม่ค่อยใหญ่แล้วอะเพื่อนๆ มันจะใส่ปุ๋ยมันก็ไม่อยากใส่เนาะ เพราะว่าเราตัดกินแล้ว ก็ปล่อยมันไป ไม่ค่อยใหญ่ก็เพราะว่าแดดมันร้อนด้วยมันขึ้นสูงเร็วเห็นไหมว่าตัดทุกวันเนาะมันถ้าถ้าถ้าเอออากาศมันหนาวมันจะใหญ่อวบเนาะมาจะตัดอีกแล้วนะคะนี่โอ้ยอันนี้ไว้ตัดพรุ่งนี้นะคะนี่ <laughs> เอฟ ซี มีดยายไม่คมไม่ได้ไปรับสักทีหนึ่งเอาไว้แต่ในสวนลืม เดี๋ยวยายจะดองไว้ยังไม่ได้ดองเลย ดองไว้กินปีหน้าตัดทิ้งไว้เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา นี่ก็ใหญ่ดีนะนี่ใครว่าไม่ใหญ่เบลอเลยนี่ นี่นี่ใหญ่โอ้อันนี้เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูสามวัน สามวันได้เท่าไหร่ อ้าว อ้าว เอ้ย ยายขายให้เขากิโลละห้ายูโรเพื่อนๆอุ้ยเกือบไปแล้วนี่ ยายไม่รู้ว่าเขาเอาไปขายกิโลเท่าไหร่ ในห้างกิโลหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะเพื่อนๆโอ้ยนี่ ตัดทิ้ง ยายทำจุกเขาหัก ตอนถอนหญ้าแล้วมั้ง ในห้างไม่สวยเลยมันไม่สดนะมันเหี่ยวเหี่ยวนะ เวลาซื้อมาต้องตัดทิ้งอีกเยอะเลยในห้าง กิโลเจ็ดแปดยูโรเนาะ เว้ยไม่ใช่เจ็ดแปดหรอกเป็นสิบ ครึ่งกิโลเขาจะมัดเป็นครึ่งกิโล ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ อันนี้ล่ะ เอาเลย นี่ ไปทีนี้เก็บ นี่นะคะเพื่อนๆวันนี้ยายตัดออกเยอะมากเลย เนาะ ปกติแบบตัดว่าเออเอาไว้มาตัดพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้ตัดแบบ เนี่ยขนาดขนาดนี้ยายก็ตัดนี่ อะไรรู้ไหม ยายต้องการให้มันได้สองกิโลเนาะ สามวันให้มันได้สองกิโล คิดว่าได้อยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันเพราะว่าอันเก่ายายตกแต่งสองวันที่แล้ว ยายตัดแต่งเรียบร้อยแล้วมันได้ โลโลเท่าไหร่เนาะ โลโลซีโลซีเนาะ อันนี้น่าจะได้อยู่หกขีดเนาะ ยายตัดแต่งเรียบร้อยแล้วสองวันที่แล้วเนาะเนี่ย ไป เดี๋ยวจะไปตัดแต่งอีกเดี๋ยวจะพาไปขายนะคะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำ ดูดอกนี้มันบานมาสวยนี่ ดอกอันนี้มันบานผสมสีเหลือง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้แหละอีกไม่กี่วันเนี่ย จะ มาถอนแล้วทำใจทำใจก่อน <laughs> ทำใจทุกวัน <laughs> ได้ยินเสียงฟ้าร้องเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะเพื่อนๆ ไปเพื่อนๆแทนแทนแทน <laughs> แบกหน่อไม้กลับบ้านเดี๋ยวจะแบกหน่อไม้ไปขายนะคะเพื่อนๆ ออบๆสดๆหวานๆเดี๋ยววันหลังจะทำเมนูหน่อไม้นะช่วงนี้งานเยอะยังไม่ว่างได้ทำเมนูหน่อไม้เลย <laughs> กินข้าวก็กินรีบๆวันนี้ก็กินรีบๆเนาะเพื่อนๆไม่ได้ทำแบบว่าอากาศดีๆต้องรีบทำสวนก็เลยไม่ได้ทำอาหารโชว์ เอฟ ซี เนาะ ไปไปเข้าบ้านไปอาบน้ำเดี๋ยวจะพาไปขายกัน เพื่อนๆ <laughs> สองกิโลนะคะ อุ้ย ฟ้าร้อง ชีส
Hallo.
ชีส
ไปไหน
ไปทำงาน
Oh, โกหก
ฮะ
โกหก
<laughs> โก
สนุก
สนุกไปทำงาน ไปเพื่อนๆ ไปขายหน่อไม้ฝรั่ง
dreiundvierzig oder achtundvierzig, wie viel Kilo?
<laughs> ไป ยายต้องรีบเดินไปก่อนเพราะยายต้องไปส่งหน่อไม้ฝรั่งไม่รอเพื่อนยายหรอกอุ้ยนี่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  ดอกไม้สวยๆดูดิยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเลย ฝนอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้นั่นจะมาแล้วฝนจะมาแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่ายังไงเด้อวันนี้ วันแรกที่จะไปเดินเล่นกันเนาะ ผ่านโบสถ์อีกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ วันนี้ไม่เข้าไปนะคะ วันนี้รีบ ไปดูจะได้เดินหรือเปล่าดู มันฝนจะตก มาแล้วมาแล้วอาทิตย์นี้รวยได้สี่สิบยูโร <laughs> รวยเพราะอะไรอาทิตย์ที่แล้วเอาไปไว้ให้เขาเขาไม่อยู่สองกิโลสิบยูโรวันนี้อีกสองกิโลสิบยูโรส่วนยี่สิบนี้อ่า ยี่สิบนี้อ่า ค่านกกระทา นกกระทาที่เขาคิดเงินเกินเขาต้องคืนยายสิบแปดยูโรเขาบอกว่าให้ ให้ดอกเบี้ย <laughs> ให้ดอกเบี้ยสองยูโรสองยูโรก็ประมาณเจ็ดสิบเกือบแปดสิบบาทเนาะ ยายมาเร็วยายก็เลยเดินกลับมาก่อน เออไปรอ จริงๆแล้วยายต้องรอกันอยู่ทางโน้นแต่นี่มันเร็วก็เลยเดิน เดินไปกลับบ้านก่อนเดี๋ยวก็ไปเจอข้างบ้านแหละมาหรือยัง ชะเง้อก่อน นู่นฟ้าร้อง ฟ้าร้อง โอ้ยังไม่เห็นมาเลยข้างบ้านยาย นะ เดินไปเดินมาอยู่นี่เลย ดูดอกไม้เพื่อนๆ โอ้ยนู่นยาวไปถึงนู่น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  นู่น นู่นด้านนู้น โอ้ย สวยอ่ะ ดู นี่ โอ้ยเป็นอาหารนะเนี่ยเป็นเขาทำเป็น ปลูกไว้เป็นปุ๋ยน่ะ อู้นู่น ก็ปลูกอ้อมเลยนู่นไปทางนู้นนู่นยาวไปสุดนู่นฝนตกเพื่อนๆฝนตก รีบเดินนู่นแล้วก็เอามานู่นนู่นนู่น นู่น นู่น อุ้ย สวยไหมฝนตก มูนนอนนี่กิปลืด มูนนอนนี่กิปลืดนะเป้ตาปลืดเต็น มีดอกไม้อันอื่นด้วยนะเนี่ยแต่มันยังไม่ออก เนี่ย อีมาเห็นโฟโต้ เชื่อ เอ้ยฝนตกไล่เดินยังไม่ถึงไหนเลยไม่เคยเดินมาเดินวันนี้ฝนตกโอ้ยนนก็เดินไปก็เดินก่อนแล้วยายยังไม่ได้เดินเดี๋ยววิ่งตามเขา สวยมากๆเลยเพื่อนๆเลยดู นน ใหญ่ๆมันมีดอกไม้อย่างอื่นด้วยนะแต่ว่ามันยังไม่บานเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่ เนาะไปฝนตก รุ้งกินน้ำเพื่อนๆ ไปเพื่อนๆถึงบ้านแล้วถึงบ้านหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะวันนี้กลับ <laughs> วิ่งหนีฝนมันก็ตกอยู่ปล่อยๆอยู่นะเออวิ่งหนีฝน เออลูกค้าสั่งลูกค้าสั่งหน่อไม้ฝรั่งเพียบเลย <laughs> ลูกค้า เพื่อนๆอันนี้สั่งกินนะเออ อาทิตย์เนี้ยคนละกิโลข้างบ้านกิโลหนึ่งคนในหมู่บ้าน กิโลหนึ่ง <laughs> ไปแค่นี้แหละบ๊ายบายคิดถึงคิดถึง <laughs> วันนี้โอ้ยไปเห็นเห็นทั้งโอ้ได้ถ่ายรูปโอ้ได้ถ่ายคลิปเปล่าเมื่อกี้รุ้งได้เห็นทั้งรุ้งกินน้ำเจอทั้งฝนตกได้เห็นทั้งดอกไม้โอ้โหคุ้มคุ้มคุ้ม <laughs>